สวัสดีค่ะ วันนี้หมอโอ๋จะมาแชร์ว่า 7 ลักษณะของคนที่จะจัดฟัน มีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเรียกว่าฟันยื่น ฟันยื่นดูยังไงว่าตัวเองฟันยื่นก็คือหันข้างค่ะ ฟันยื่นคือตัวฟันหรือริมฝีปากค่ะ จะเกินกึ่งกลางของรูจมูก อันที่2เรียกว่าฟันซ้อน ฟันซ้อนนี้ดูง่ายเลยดูก็คือถ้าฟันมันเกยกันนะหรือว่าเบียดกันซ้อนกันอันนั้นน่ะก็คือเรียกว่าฟันซ้อน อันนี้ก็จัดได้ หรือลักษณะที่3ก็คือฟันห่าง ฟันห่างก็คืออันนี้ง่ายเลยนะยิ้ม แล้วฟันมันก็ไม่ชิดกันนะคะห่างไม่ว่าจะเป็นฟันหน้าหรือฟันข้างในแล้วแต่4เรียกว่าฟันสบลึก ฟันสบลึกคืออะไรก็คือ ฟันบนสบ เหมือน ปิดฟันล่างค่ะ มิดสนิทนะ อันที่5เรียกว่าฟันสบเปิดก็คือตรงข้ามกับฟันสบลึกก็คือ พอกัดเสร็จใช่ไหมก็อัพคือกัดเสร็จแล้วยิ้มอะค่ะ ฟันบนกับฟันล่างเนี่ยเขาไม่กัดไม่โดนกัน อันที่6เขาเรียกว่าฟันสบแล้วมันเบี้ยว คือฟันสบแล้วเบี้ยวคือ center ฟันบนกับฟันล่างปกติมันต้องจะตรงกันนะคะ หรือถ้ามันเอียงออกจากกันเยอะๆอย่างเงี้ยก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการจัดฟัน แล้วก็อันที่7ก็คือฟันล่างคร่อมบน ก็คือฟันล่างเนี่ยมาอยู่หน้าฟันบน แต่ถ้าเป็นกรณีที่ฟันล่างคร่อมบนที่เกิดจากกระดูกขากรรไกรหรือตัวกรามเนี่ยมันผิดปกติร่วมด้วยอะค่ะ การจัดฟันก็จะต้องร่วมกับการผ่าตัดขากรรไกรเนาะ เพราะฉะนั้น ลักษณะ7แบบที่ จัดฟันได้นะคะ ก็ลองไปสำรวจดูนะว่าตัวเองอ่ะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ แล้วก็อยากจะแก้ไขหรือเปล่า แล้วยังไงก็จะติดตามเคล็ดลับหรือความรู้ดีๆ สาระดีๆ ได้ที่รักฟันวันละ1นาทีบายหมอโอ๋ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ